สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอาชีกกอกนะคะ มาดูแอน
แม่ค้า
ปอกแม่ค้า แม่ค้าแอน
ซ้อม เราเป็นแม่ค้าเราต้องซ้อมกินก่อน
ซ้อมก่อนบ่
ซ้อมปอกก่อน
ซ้อมปอกก่อน โอ้
พอดีกินเลยบ่ สั่งมากี่วันแล้วนี่
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ได้หอบไปจำปาดงด้วย
ป้า
เพราะว่า แฟนไม่กินทุเรียน ก็เลยได้เอาไปจำปาดงด้วย แล้วก็บอกเปียวว่าเนี่ยทุเรียนสุกเดี๋ยวเรากินด้วยกันสรุป
เปรี้ยวไม่ได้กินด้วย
ไม่ได้กิน มันไม่สุก
มินน้อยนี่ไม่ให้เอาใกล้เลย นี่แหละ
บอกไปว่าเนี่ย กินด้วยกันสรุป ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินแล้วก็มา น้องอาชีกินไหม
กิน
กิน
อาชีกินอาชีชอบนะ
อาชีชอบ
ให้กินกับข้าว
กินกับข้าวบ่
ให้กินกับข้าว
เลยโมก
โอ้
ทุเรียนเมืองตราด
อาชีจะกินกับข้าวแล้วปอกรอน้อง
ถ้ากิน
ใช่
แค่ทุเรียนนะมันจะร้อนหน่อย
อ๋อให้กินข้าวด้วย
ให้กินข้าวด้วย
อ๋อ
สูตรสำหรับเด็กน้อย
สูตรสำหรับเด็กน้อย ให้กินกับข้าว เห็นแต่ป้าดา ป้าดาก็กินกับข้าวได้ ตุยข้าวป้าดา มาแต่ที่ลือผุยหน่อย
บางนาว แม่ขอเก็บต้นบ่ายนะ
ได้กินไหมแอน โทรหาป้าดาก่อนป้าดาลืมของที่รถ มาลุ้นกันกับน้องแอนป้าปูใหญ่เนาะแอนเนาะ ปูใหญ่มาก
ปาดแล้วเหรอว่าคือร้านเขานะ
เขาเอ็ดคือสำบายจืดจืดจืด
เขาซ้อมนะ
บ่
แม่ค้า
เวลาไปเอ็ดแล้วเอ็ดกับน้ำมูลเลย เอ็ดกับน้ำมูลแล้วฮอดอันนั้น
พอดีเพื่อนมีสวนทุเรียนอยู่ที่ตราด
อ๋อ ก็เลยสั่ง
ใช่
อันนี้เป็นทุเรียนตา เจ้าลืมขนมอยู่รถ แมนมาเอาสิเด้อค่อยกระจนฮอดเฮือนยังได้เห็น แมนเออวิวบ่ จ้าเอามาเอาสิเด้อบ่แม่เจ้า พระลืม จ้า คือว่าประดารับ
อยู่บอก
วิวรับ น้องวิวรับ
เออ
ได้ไหมเอ็น
เอาติดเอามา
จินออกมามากินหน่อย
อาซิมบัง
ซิมเบิงซิมเบิงซิมเบิง มา เอา อันนี้ก็มีปูกับมีซุด
เอาจะปอกให้อ้าวกระเด็นไปหมดแล้ว
ปอกเลยอาชี อืม พอดีกินแหละมัน
บอก
อืม
เนี่ยมันก็ไม่ได้หนามากนะเปลือกอะ
เปลือกบางอ่ะ
มันบอกว่าทุเรียนปีแรกเปลือกหนาหน่อยนะมันบอกคอย
อืมโอ้ปีแรกเลยบ่นี่นะ
อืม
เขาได้กี่ต้นวะ
แปดต้น
แปดต้นอืมแปดต้นก็ได้ขายอยู่
อืม
แซ่บเลยบ่
ถ่ายรูปก่อน
อืม อร่อย เรียนจากตราด จังหวัดตราดนี่เป็นภาคอะไร
มาแล้วบ่
ภาคเหนือหรือภาคกลาง
พอเลย
ภาคเหนือหรือภาคจังหวัดตราด
ไปไปเลยมาเก็บยาง
ตะวันออกเคยชลบุรีระยองจันทร์นะละ
โอ้
คือมาน้ำพุนจ้ะ
ฮะ มีแล้ว
ต้องละไป
เรียบร้อยเลยจนเอาไปลงหมดเรียบร้อยแล้ว
โอ้
เพื่อเหรอ
โอ้เก็บยาง
เอาจานมา
อืม
แล้วตอนบ่ายไปเก็บอยู่หน้าบอกกัน
มา ทับกี้ซิเลอร์แน่หก
ที่โทรสูตรนั่นแหละ
มา
อันนี้ไปแก้ให้ลูกโทนตอนเช้านี่นะ
เออ
หอนแท้
ที่สั่งของเราเลย
พออุ่นได้ทางปลาย
อืม
อืม
ของมันได้สาม
อืม
อืมจ้ะ
มันอย่างมีอ้อเดีของมันเลย
<laughs> อย่าไปเล็มเฮ้ย
เขาดำหน้า ดำหน้ามาไม่ไป
ไม่ได้
มันดำหน้าผมมันไม่ได้เอ็ดกระโด มันจุเด้เอ็ดน้ำการน้ำหน้ามันเหมือน
สู้ได้ว่านกาแหละ
ว่าแล้ว สิ้นเดินพุ่นละ
อืมสิ้นเดินเนาะ
หลังสิ้นเดินพุ่นละ
ข้าวข้าวเพื่อข้าวอีเต้บ่
ว่านี้ไถตะกร้าหรือไถหาไถนาไม่
เอาอีตี ไอ้หน้าเฮอบ่แก้
ปีนี้ข้ายุน้ำหลายเนาะนานะ
ไม่ได้ว่านอยู่
บ่แพ้นะ
แต่เก้าละแรง
บ่ปก
จักคาดไว้ฮือแล้ว
โอ้ขาตะกร้าเฮาก่อน
เออ นี่ว่า
โอ้มี
สุกอยู่แม่
เพิ่นเลยพาเป็นอยู่บ่โว้ย
ซุปพอดีแซ่บ
ป่าเนี้ยเนี่ย
มันแล้วปาดไม่เป็นวะ
อืม
ใส่เหี่ยว
ยายานมันหีหลายนั่นน่ะปาดแจ๊ดโลด
กันเอ็ดกันเอ็ดแห้งยากกว่านี้กัดจนฟาดโป๊กโป๊กเอาฟาดโป๊กโป๊กมันจะเป็นชิ้นเพื่อชิ้นเพื่อกระยา
มันแข็งได้นั่นน่ะ มีเห็นบ่เขาอีน่ะปาดซักโลดนั่น
เออเขาเป็น
อืม
นั้นมันน่ะ
ของเลย
จีบ
เขาเอ็ดนั่นคือสำบายแล้วเอ็ดอยู่โทรศัพท์นะ
เจ๊อ้อมเจ๊อ้อม
เบิ่งเจออมแล้วว่าเจออมนะ
อืม เออ จวดจวดจวดแล้วออกมามา
ผ้ากลางแล้วก็เขาปาดมองนี้ฟักหลุดแล้วมองเนื้อขาวมันนะ
อืม
คำมันกินไม่ได้ดอกอันขาวๆมัน
ข่าวข่าวนี่กินไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวเอาลง
เขาเจมัน
เอาลงไปพูด
เจ๊มันบ่
เออ
ก็มันกินนะ
เอาลงสิล่ะ
ไป
น่ะบีแล้วผ้าจนบี
เอาลงโลด
เออ
<laughs> เฮ้ยคำมันมีเขิงเท่าผ้าน่ะแบ่งก็มันเขิงกว่าหัน มองอะเกะน่ะ
เออเอาต้องอันนี้มันเนาะ
เดี๋ยว
เออคุณละนี่
มีดมันเฮามีดไม่เฮาหรอมา
อืมนี่นะคะ
ไอ้ เนี่ยได้ชีมอีทได้บ่
อืม
<laughs> อยู่ศูนย์มาก่อนได้นี่
บ่
<laughs> มีน้อยๆนะแม่กรีดจักโลดเขา
โอ้เป็นมีดน้อยบ่โห
มีดดุ่งมีได้เง่าเขาผ้าทุลีน
บ่
แหกเออ
แกะ
เออ
มีดคือเฮามันมีคมคือมีดเขา
สมัยนั้นจะไปอยู่จังหวัดเผื่อวะ
อยู่จันทน์แล้ว
อยู่จันทน์เขาไปอยู่สวนทุเรียน
อืม
อยู่ในศูนย์น่ะคืนกินอยู่ต้นมันผู้ใด
อยู่สวน
หาเลิกกิน
บ่ เลิกกินเลยเออ ของเท่าแก่นะเนาะ
เกือบเลย
เอาเป็นได้ลูก
อยู่ศูนย์น่ะเพิ่นกินนาทีแรกแล้วไปมากก็เบื่อล่ะ
เออ
กับมันหลาย ของ ทุเรียนของศูนย์แบงค์มันมีหลายเนาะมันหลายอย่างผสมเดียว
โอ
เดี๋ยวได้ยาฟาวเด้
มังเงาะมาทุเรียน
้ อยู่จันทน์นะเนาะ
ลังซาดลงกอง
ถ่ายรูปก่อนเด้อ
อืมยายกินมาแล่ๆนั่นล่ะยายกินมามังคุดนั่นล่ะแล่
แล้วก็มังคุด
เอาตั้งเป็นนะฮันก่อน
มังคุด
ๆมาแล่ๆน่ะอืม
มังคุดนะ
มาเลย
มานั่นล่ะมาดำๆนั่นล่ะแซ่บ
มา
เจ้าเก็บแล้วบ่
นะย่างฟ้าไปเลยก็ดองตุกเจ้าน่ะกี่เปลี่ยนบ่ได้บัดนี้
อืม
ตัดเคิงเลยมันเป็นผู้ร้องเพื่อร้องมันอยู่
โอ้โอ้ตาย
ผ้าเคยมา
ได้อยู่ ใจเย็นทุกคน
ว้าหมุนหมดแล้ว
อืม อันนี้เด้อันนี้เด้อันนี้ใหญ่อยู่
นี่แหกครับพี่ทั้งพี่ นี่เท่าแหกพี่เลย
นี่เหรอ
นี่
เออมาหันละแอร์แล้วมาหันละ
แหกลงเลย แหกลงไปเลยเห็นว่าผู้มันอยู่พี่
มาหันละแห่ลงเลย
มีดก็มีเฮากันนะ
นี่แหละ เออพากินตัวนั้นเออพาลงไปเลย
อืม
ลงสุดเลย
เอามันติดผู้ทั้งเทิงดิ
ที่เหลือ ที่เหลือมันมีได้ผู้ทั้งถึง
ติด มันไม่ติดพาลงเลย
อืม
โอ้
เขาเบิ่งหลงมันก็หูจักแล้วมาทุลีน <laughs> เขาเบิ่งผู้มัน เราได้กินทุเรียนก็ฝึกวิทยายุทธนี่ <laughs> เสื้อนี่เสื้อหงายได้
สิเอาเนาะ
บีตะกุนเลยกัน เอามีดแทงคนบิดลูด
เออ ซี่จากแล้วนะ
เออนั่นน่ะชะนี
บ่
ห้องชะนีตัวนั้น
เอาแม่
นะ อัน
<laughs> ชะนีนะมันกินแห้งกว่าหมอนทอง
เอาไปเอามาความมีเหม็นเนาะบัดนี้เนาะเรียนแล้ว
บ่
เออ
เนาะ
เออ
โอ้ยคือเดี๋ยวพวกใส่ออกมาที่เลขเอาชะนีมาพดเอาจนเละโอ้ยมันแม่นว่ะมันมีเยอะ
โอซะนี่น่ะเหม็นบ่
นี่ได้ถ้ามันเละนะต้องกินห้าง
มักผีบาเมนนี่เนาะ
อืม
มันไปกินได้เละๆนะเขาเอากูนอย่างเดียว
ที่ อร่อยที่สุดน่ะคืออะไร
หมอนทองนี่ละสำหรับคอยนะ
มาเถอะ บ่
หมอน
แต่
กระจิบ
ทอง
ว่า
กระจอกคานยงกันยาวกะ
มันแพงของพวกนั้นนะ
เออ
มันแพงแต่ว่า
กระจิบกระจอกนะบ่
การ
นกกระจิบ
อันนั้นมันการยาวแล้วก็กระดุม
อันแพงนะบ่
มีเห็นบ่อยู่ อันการยาวอยู่อันนุ่นน่ะมีเห็นบ่ลูละเท่าลือลูละเป็นแสนประมูล
เออพี่ลึกเสีย
เออนั่นละ
การ
เนาะ
ปาดทางนี้ออกอีกแอนเออ
ยาว
ปาดทางนี้อ่ะออกอีก เปลือกมันน่ะ ปาดเปลือกมันออกอีก
นี่
นี่บ่
เออ
รุดแล้ว เห็นบ่นะโคมันเลยนั่นบ่
อืม
เนี่ยเลย มันแบ่งที่แรกมีเคิง <laughs> บอกอยู่
ต้องแบ่งครึ่งเนาะ
แหกเคิง
อ้าวมาเจอก่อน เดี๋ยวเรารีวิวของมันอยู่
รีวิวแล้วเธอเลิฟอันนี้ อันโน่นนี่เธอเลิฟสักบาท
344จังวะ
โอ้340
สักกิโล
4 กิโล 3บ่
น้ำหนักเปลือกไปแล้ว2 กิโล
ยาน3เนี่ย แต่มันโลละอันนั้นมันโลละ80
เออเพราะว่านู่นใหญ่นะกิโลละ100ตลาดเบิ่งอยู่ตลาดนัดมือนั้นก็กิโลละ 100
หาคู่ฮะเอามาปลูกบ้านเฮาเพื่อก็คือปลูกหญ้าแท้เนาะมาทุเรียนน่ะเนาะ
เอาดินมันมีแม่นดิน มันปลูกได้อยู่เฮาปลูกน้อยนะไปปลูกหลายมันมีได้
เออโน่อันต้นเดียวอยู่แต่หันหลังหันก็ตายสิ
มันไม่ได้ว่าง่ายๆได้ดินเขาเพิ่นปลูกเพิ่น
เป็นแน่
ติดเร็วแต่ได้ของเขาน่ะใหญ่
ปาด
เนาะ
ขึ้นใหญ่ขึ้น
ออกอีกปาดเปลือกออกอีกแอน ข้างๆอ่ะเออ
ปู่คอยแม่
อืม
ใหญ่อยู่เลย
บ่อยู่หลังเฮือนน่ะ
อืม
มันดำตูนดำเลยน่ะมันใหญ่อยู่ไอ้ปูหลายๆมันไม่ได้ใหญ่
ของเฮาก็คือตายเขาบ่เอ ของเขาบ่เอปลูกแต่เขาเลยต้นก็ยังตายเบิด
ห้า หกเจ็ดต้นคนไหนไอ้หกหลังเหินแล้วนะ
มันเป็นรูมองหันนะ
แล้ว ระบบน้ำมีพ่อมันบ่
เป็นรู
ดินเฮาต้องระบบน้ำต้องพ่อมัน
ดินแล้วก็ดำดีพอมันหันนะ
เออ
ของเฮานะมีแม้นเพลิมระบบน้ำมีพ่อมัน
อืม อันนั้นคัดปลูกตะเหินแล้วเราโคได้คำในต้นมะเงาะต้นหนึ่ง
ระบบน้ำต้องพ่อมันได้มาทุเรียน
หลังเฮือนนั่นบ่
เขาใช้น้ำสปริงเกอร์แต่คุณน่ะเขาไม่ได้ใช้น้ำมาตักโคตรคือเฮาได้สปริงเกอร์
เขาต้องพักน้ำสะก่อนจัง
พักน้ำ
เขาจกสระได้ เขาจกสระอันอยู่ตะจานนะ
อืม เขาละพักน้ำ
เขาเลยสระไว้แล้วเอาได ไปติดตั้งไว้แล้วบ้านนะ
อืมเออศรีสะเกษก็คือเดียวโดนทับไปนะเขาเอสซะไว้
เออจกสระแล้วก็ดูดน้ำตะสระแล้วขึ้นมาโหดสปริงเกอร์
เออ เออต้องได้น้ำตลอดเนาะ
เออสปริงเกอร์เขานะเอาเฮอ ตอนเช้ากับตอนแลง
อืม
ชั่วโมงหนึ่งสปริงเกอร์มันน่ะคอยซึมลงไป
อีดพานั่นแล้วมันนี่นะ พาคะกลางเลยมันนี่นะ
กลางกลาง กลางคุณได้มีแม่นกลางพี่เลยบ่ <laughs> ผ่าถึงผ่ามิดเลยบ่
พอดีแซ่บทุกคนเลยอาทิตย์หนึ่ง
เออ
พอดีแซ่บว่าฉันพอดีมี
ทุเรียนไปเที่ยวหอดจำปาดงขึ้นมาให้เขา
อืม
ไปจำปาดงขึ้นมาคือเก่า
ไปจำปาดงได้ขึ้นมาคือเก่า
อันนี้นะ
เออ
ยายมันสุก
ไปไม่สุก
ยามันสุกป๋า
โอ้ อืม
โหมันไม่กิน
ปาดคูอยู่เนี่ยเป็นนาเป็นปาดเนาะ
ไปว่าเราไปสู้อีเปรี้ยวกินไม่ได้กินจ้อยกลับมาคือเก่า
อีเออปาดมาเลยนี่นั่นเออนั่นแหละ
อ่า
โอ้ยผ่าขึง
จนหอดในมันเลย
แหกลงลึกกระดกกระดอวะ
เครื่องก็เครื่องโพด
มีดอันมีดเลิงเท่านะโถนมีดเลิงเท่านะ
มีดมันมีเฮาแล้วมันแหละอันนั้น มีดเหลืองมันน้อย
มันน้อยโพดมีดเหลืองกัน ต้องเอามีดอีกตัวหนึ่งนะ
ผ่า
คนละเคิงละ
ตัว
แม่
อ่อนละ
มีด
อย่ามาโหขวัญนะแม่
อ้อเคิงละ
แหกออกทางถึงนี่แหก เออนั่นล่ะ
นี่แม่นผ้าสำบายนะผ้าทุเรศนะผ้าหญ้าเนาะ
ว่าถ้าไม่รู้จักเทคนิคก็ไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
เออ
เละเลย เห็นบ่เขาปัดปัดปัดเขาเด้คำเขาเก่ง
นั่นล่ะเขาเอ็ดนะคือว่ารัดรูดรูดออกมาเอามานะไอ้ลูกค้านะไหวเท่าใด
โอ้ฝึกนะครับพอแห้งเด้อเขาฝึก
โอ้ยทุเรียนเขาเป็นตันเขาขายมา
บ่
เอาคน
ดำหน่อยบ่
อืม
ยังติดเจอยู่ทางนี้
เอ็ดให้มันงามกันเนาะ
โอ้ย
ตกเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
งามหลาย งามไม่ได้กินละ
แอดมินแอนจะได้กินไหมวันนี้